เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมในเกม Roblox กับ map ขุดแร่นะครับก็วันนี้ผมมานะครับมาลองเล่นดูครับตอนแรกเนี่ยผมอัดไปแล้วนะแต่ว่าผมอัดตั้งแต่เริ่มเล่นเลยแต่ว่าไฟล์มันเสียไปทุกคนแล้วทีเนี้ยผมต้องมาอัดใหม่อีกทีนึงคือเบื้องต้นนะครับแบบเนี้ยเป็น map ที่ขุดแร่นะครับคล้ายๆ map ตกปลานั่นแหละนะครับเหมือนกันเลยแต่ว่ามันจะเป็นเปลี่ยนจากปลานะเป็นแร่นะก็จริงๆผมก็ได้มาลองเล่นนะครับก่อนหน้านี้แล้วที่ผมบอกไปก็อัดไปแล้วนะแต่ว่าไฟล์มันเสียผมก็มาลองเล่นเพราะว่าพี่ตินเห็นพี่ตินเล่นผมก็เลยจอยเข้ามาเนี่ยพี่ติน ปิดหน้าเล่นอยู่นะครับผมก็เลยจอยเข้ามาโอเควิธีเล่นเบื้องต้นของ map นี้นะครับเราก็มาที่ตรงทรายใช่ไหมแล้วเราก็ขุดปุ๊บให้ได้ perfect สีเขียวอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์บอกคุณภาพข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะทำให้ 100% ครับ ถ้าเราโดนเขียวมัน 100% มันก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มได้ของดีขึ้นพลาดเลยน้อง แล้วก็ผมใส่โค้ดไปแล้วนะตอนแรกผมใส่ในวิดีโอไปนะครับแต่ว่า มันเสียก็เลยแบบเดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้โค้ดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปใส่กัน ว่าโค้ดนี่ก็ได้ตังค์แล้วก็ได้พวกคูณ lucky เนี่ยเยอะมากเลยครับดู คูณเงินนะครับ ของผมนี่ใส่มาได้แบบเงินน่าจะ 40,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันได้ใส่ได้2โค้ดนะครับ โอเค นี่แล้วก็พอเราไอ้นี่เสร็จใช่ไหมเราก็เอามาร่อนแบบผมเมื่อกี้เลยขุดตรงทรายนะครับแล้วก็เอาไปร่อนตรงน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผม ออกก่อนนะมือใหม่ก็ เราก็ซื้อนี่ก่อนใช่ไหมแล้วก็ซื้อนี้ซื้อนี้ครับตาม quest เมื่อกี้ผมก็ซื้อนี่ไปแล้วนะครับแต่ว่าไฟล์มันเสียพอดีก็เลยมาอัดใหม่เลยตอนนี้ผมจะเก็บตังค์ซื้อนี่นะครับไอ้พลั่วนะครับ ซื้อพลั่วอันนี้2อันนี้ก่อนแล้วมาดู quest ดิ คุณสามารถสร้างอุปกรณ์จาก item ที่คุณพบ ภารกิจอันนี้ รวบรวมทองคำ15อ๋อคืออันนี้มันสามารถที่จะ craft ของได้ใช่ไหม ภารกิจ craft ของเหรอ เนี่ยแล้วเราก็เลงดีๆครับจับจังหวะดีๆพอเล่นไปเรื่อยๆมันน่าจะรู้ครับ นี่ กดได้ประมาณนี้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวผมทำ 100% นะรอบนี้ไม่รู้ได้เปล่า ปึ๊บ 100% โอ้โหรีบอันนี้รีบปล่อยไปนะครับต้องรอแบบสุดเลยนี่แล้วค่อยปล่อย ปึ๊บปล่อย รีบไปหน่อยครับเมื่อกี้ไม่ 100% เลย อ้าวพลาดเลย98ได้อยู่ อุ้ยอันนี้อะไรอะทำไมใหญ่จัง ไทเทเนียม Ruby เราได้ ruby ว่ะทุกคน อุ้ย คืออะไรอ่ะไหนดูดิ โอ้โห HK อันนี้ผมได้อะไรวะเนี่ย ได้อิริเดียมอ่ะพี่ติน 120,000เลยเหรอ โหดวะนี้ขายเลยวะ ขายหมดเลยน้อง นี่ไงขายเลยตัง300,000เลย เรามาซื้ออันสุดท้ายเลยแล้วกัน130,000ซื้อเลย ไอ้ที่ขุดนี่มีแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเหมียว ตั้งตอกเหล็ก ตั้งตอกเลยเกิน อันนี้เป็นพวกของอ่ะ แหวนทองคำจะเพิ่มโชคอ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปหาของมา แล้วก็ลองคราฟดูนะครับตอนนี้เราก็อันนี้ไปก่อนกระทะน่าจะมีแค่นี้ปะกระทะในเกาะนี้ไหมจะมีแค่ถึงอันนี้ อุ้ยเต็มเลย 100% 100% อย่างง่ายอ่ะ นี่ดู อเมทิส มันน่าจะราคาน่าจะขึ้นอยู่กับไอ้นี่ความใหญ่ปะ ความใหญ่ก็น่าจะได้ตังค์เยอะอยู่ใช่ไหม ได้ 2K อ่ะ อ๋อมันขึ้นอยู่กับระดับด้วย เฮ้ยดวงดาวตกคูณโชคลาภ2บวกโอกาสรับเศษเสี้ยวตลอดทั้งคืน ขุดเลย อ๋อมันก็น่าจะมีแบบติดสถานะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยใหญ่ เหล็กดวงดาวเนี่ย เดี๋ยวลองมาขุดตรงนี้ดิขุดได้ปะ แล้วไอ้ที่หล่นลงมานั่นมันคืออะไร หรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ ค่าเต็ม นี่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อ ruby ค่อนข้างเยอะเลย เลเวล5 ruby หายากไหนดูดิ ruby ระดับหายาก 4K อันนี้ 17K เหล็กดวงดาว แล้วไอ้เพชรนี่เราเอาไปทำอะไรได้ ดูกันแต่ว่าม้า ก็คือเกมนี้มันต้องหาเงินใช่ไหมแล้วก็หาแร่เพื่อไปค้าของ ใส่เพิ่มโชคแล้วก็หากระทะไปเกาะใหม่ประมาณนี้ นี่ 100% อีก ขุดเลยเอ้ยไม่ใช่แล้วร่อนเลยขุดอะไรอะ ได้อะไรบ้างเนี่ยรอบนี้ ไฮไลท์แพลตินัมเนี่ยลองดูดิถ้าเกิดว่าเราขายเนี่ยจะได้เท่าไหร่ 170,000เลยเหรอหุยที่อันนี้ผู้ซื้อขายนี่คืออะไรวะ นำ ruby ไปให้ผู้ขายนี่ไงผมมีอยู่ ruby อยู่ไหนวะ นี่ไงให้ผู้ขายเลยอ๋อถ้าเราทำ quest level เราจะขึ้นใช่ไหม เราต้องการอัญมณีเจอ ruby ใช่ไหมนำอัญมณี อะ ruby ไง ผมต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเนี่ย emerald ต้องเป็นพวก emerald ใช่ไหมไหนเราลองมาดูนี่ดิบ้านนี้มีอะไรขายบ้าง กระทะโอ้โห ค่อนข้างแพงเลยกระทะทองอ๋อนี่ไงเราต้องมาซื้อที่นี่ใช่ไหมงั้นขายเลยแล้วกันขายเลยเปลี่ยนเป็นกระทะทองอ่ะ อ๋อนี่เราสามารถมาซื้อตรงนี้ได้เดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อนทุกคน คือบวกโชคลาภเป็นเท่าไหร่82แล้วตอนนี้คูณกันมั่วเลยตอนนี้ผมเวลเท่าไหร่วะเวล9ใช่ไหมมาดูฝั่งนี้ดิ นี่ไง นี่ก็ดีอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ของดีป่ะกระทะใหม่ นี่อะไรรูบี้อ่ะ นี่ไง ปึ๊บปึ๊บ รูบี้หายากอุ้ย 7K เลยนะอันนี้เพราะเราต้องหาทองคำก่อนต้องหานี่ใช่ไหมตาม quest เนี่ยแล้วฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวจะทำภารกิจนี้ให้เสร็จนะเราค่อยปิดคลิป amethyst เลยอะ 8K เลยนะ วิว10ไอ้น้อง แต่ว่าถ้าดูจากตาก็ทรายมันต่างกันอะไม่รู้ว่ามันจะ ของต่างกันหรือเปล่าฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะ โอเค นี่ไง รอดเลยไอ้แล้วไอ้แพลตินัมนี่ หาจากไหนวะเนี่ยหายากอยู่นะ แพลตินัม อันนี้ไงมาแล้วเนี่ย ทองครบแล้วขาดแพลตินัมครับตอนนี้ เอาเป้าเลย 97% ได้อยู่ แพลทินัมจะสีออก เงินเงินหน่อย แพลทิเนียมจะเป็นดำๆใช่ไหม อันนี้ต้องใช้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย1 ล้าน1 ล้านเลยนะเนี่ย อันนี้ซื้อนี้แล้วกัน ซื้อ โอเค น้ำยาโอเค เรื่องแห่งโชคลาภคืออะไรวะเนี่ย อ๋อโทเทมใช่ไหมโอเคโอเคนักสำรวจที่เหนื่อยล้าไหนดูดิ อ๋อลาพิษ มรกต พวกนี้ก็เป็น quest นะฮะอันนี้ก็เป็นน้ำยาใช่ไหมที่ให้เราซื้อโอเคประมาณนี้ 40,000 อันนี้30เท่าไหร่ 30อ๋ออันนี้คือใช้เพชรซื้อสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปฟาร์มต่อก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย
ระวังนะ